สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ เจอกันยามบ่ายครับอีกหนึ่งคลิป หลังจาก ทีมงาน รับประทาน อาหารเที่ยงเสร็จครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเอารถไถลงก่อนครับ เอารถไถลงแล้วก็เดี๋ยวจานชูจะลงไปข้างล่างครับ เพื่อที่จะขุดดินนะครับดินเปียกเป็นทรายเปียกครับ เดี๋ยวให้รถดำยืนอยู่ข้างบนนี้แล้วกัน แมคโครยืนล่างตักใส่เลยครับ นี่นะครับข้อดีของสองร้อยก็แบบนี้เลยครับ สามารถยืนข้างล่างแล้วก็เวียง น่าจะได้ถึงพอดีนะครับฝั่งนี้ รถดำลงไม่ได้ก็ต้อง อ่าแก้ปัญหาเฉพาะทางแบบนี้ครับ เดี๋ยวรถไถลงก่อนครับ อ่ะ ล้อน้อย เอ้ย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 อุ้ยเกือบตกเกือบตก โอ้นี่ครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่เรามาเปิดคูสระไว้ครับทีนี้ก็ น้ำก็มีนะตอนนั้นเยอะมากเลย อันนี้เจ้าของแกดูดน้ำออกให้รอบหนึ่งแล้วนะ ยังมีน้ำซึมมาอีกครับดูครับ ฝนก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ เพียงแต่ว่ามันยังมีน้ำซึมมาจากข้างบนนะครับน้ำซับลงมา เดี๋ยวเราจะเจาะ เราจะเจาะตรงนี้ให้ลงลึกเจาะนี้ลงลึกปุ๊บ ถ้าเป็นไปได้เจาะตรงนี้ลงลึกเป็นไปได้ ก็ เจาะลึกแล้วก็เปิดน้ำลงมานี่ซับมานี่แล้วก็ ทำทางขึ้นฝั่งนี้ใหม่นะครับ วนขึ้นตรงนี้เลยทำทางถากลงไป ถ้ามีดินเหนียวนี้ก็เดี๋ยวจะเอาเจาะเอาดินเหนียวมาปูครับปูฝั่งนู้น เพื่อให้รถดำลงไปข้างล่างได้ครับ ปูลงไปข้างล่างเลย <coughs> ต้องรอดูก่อนครับว่าจะเจอดินเหนียวไหม ข้างล่างนี้ ถ้าเจอดินเหนียวแห้งก็โอเคครับ ถือว่าผ่านเลย เอา เอา เกิดอะไรขึ้น รถไถ อ๋อ โอเค ได้แล้ว โอ้ ดินยุบดินยุบ อู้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  เฮ้ย ทำไมมันเอียงอย่างนั้นอ่ะ โอ้ เละเลยครับดินครับ เอาไปใช้หน้างานรถไถดันไม่ได้เลยครับ แต่หน้างานเรา อาจารย์ไทยครับยืนรอสเปรย์อยู่แล้ว รถดำไปเทอย่างเดียวแล้วก็จะให้เจ้าส้มลายในการโยนดินต่อเลยครับ เพราะว่า แถวนี้ค่อนข้างจะหาดินยากครับดินแห้งไม่ไม่เอ่อไม่มีแล้วตอนนี้ อาศัยแมคโครโยนอยู่ที่หน้างานเลย รถไถหมดสิทธิ์ครับแบบนี้ มาดูจานชูจะลงไปข้างล่างครับไปเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลย ตักใส่รถดำไปเลยครับ ใส่รถดำไปเลยไหมจานชู โอ้จานชูตักโยนใส่มาทำทาง เพื่อที่จะเอาเจ้ายักษ์เขียวลงไปข้างล่างครับ เอา ดูจานชูครับ เอาไว้พักสักหน่อย อู้เจอดินเหนียวเลยเด้ บอยถอยไปไหน <laughs> โอเค ใช่ เพื่อไว้รูปทางรูปอะไร โอ้ สองตักรู้เรื่องเลยครับ อ๋อดินไหม เละเลยครับดินแบบนี้ โอ้โห อ๋อ ไป โอ้อีกตังหนึ่งบ่ ไป โอ้โห จัดเต็มครับ ไปแล้วครับเที่ยวแรกน้องมะนาวครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่หน้างาน ผมจะดูก่อนว่ามันดิน อ่าดินแห้งมันจะเยอะไหม โอ้โอ้ ตอนนี้เหลืออยู่สามคันครับ สองคันไปซ่อม อ่ามีอาร์มกับ อ่าต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ อู้ พี่ว่าเดี๋ยวก็เจอดินแข็งแน่นอน
เดี๋ยวก็เจอพี่
เจอดินเหนียวแน่นอนแบบนี้
อันนี้มันยังเป็นกะทิอยู่นะ
อืม
กดลงไปอีกหน่อยก็ไม่แน่หรอก
น้ำแตกแล้วครับ น้ำแตกแล้วโอ้โห
ผมว่าสายลูกนี้น่าจะน้ำน้ำดีแน่นอนนะ
โอ้ อินดี้ใส่จวดมาแล้ว
เร็วท่า
<laughs> โอ้ สองตักครับ โอ้ สามตัก สามตักรู้เรื่องครับ สามตัก
มันเป็นกะทิเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็เจอดินแห้ง สี่ตักโอ้ หนักเติบอยู่เด้อเลย โอ้โห ห้าตัก ห้าตักรู้เรื่องครับไป
กะทินี้หน่อยมีแต่นะ
อ่า
จัดชูบีบทั้งวันอ่ะ เอาหลบกันยังไงเอา
อยากรู้ว่าดินข้างล่างมันเป็นดินแข็งไหม
เริ่มเหนียวแล้ว
โอ้ โอ้ธง ตูดระเบิด
บล็อกหนึ่งเลย
โอ้
โอ้พี่เจอดินแข็งแล้ว
เฮ้ยแจ๋วเลย
อุ้ยแข็งแน่ดิ
เออแจ๋ว เจอดินแข็งลงล่างได้เลย ได้
พูดแต่น้ำออกแล้ว
โอ้เจอดินแข็งแล้วตัวนี้ สวยงามเลยครับ จานชูโยนไปตากดินไว้ก่อน โอ้ โอ้ มาถึงก็ได้วิ่งเลยล็อกกี้อินดี้สายจวดนี่ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ ปานลู่เลยเนาะ มาถึงก็ได้วิ่งเลยเลยนี่ เที่ยวแรกเลย
เที่ยวแรกเลยบ่ดิ
นั่นแหละเพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้แหละ
โอ้ยเราเพิ่งขับมอเตอร์รถไถไปเมื่อกี้นะ
ได้
เอาไหนบอกรถไถฟอร์ดอยู่นะ
ยังไม่ได้ไปเอา เอ๊ะ ทันน้ำไหมครับ รู้สึกว่าน้ำออกเร็วมากเลยครับ โอ้ ดินเปียกครับ หนักหน้าดูเลยแบบนี้ โอ้ย โอ้ น้ำไหลดีแท้ดูดูดู เจอดินเหนียวแห้งแล้วนะนะ ไป ต้องวิ่งให้ทันน้ำครับ นี่จะทำเป็นสองพักครับ โอเคครับได้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านสวัสดีครับผม